ใครที่กำลังเล็งอยู่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วอยากจะเดินทางแบบราคาประหยัดดีๆ แล้วก็มีความญี่ปุ่นไปตั้งแต่เดินทางขึ้นไปบนเครื่องเลย ขอแนะนำนี้จ้ะ Air Japan เป็นสายการบินลูกของ ANA นะครับ เขาจะมาบินเดือนหน้าละ ตอนนี้เนี่ยทยอยเปิดตัวอาหาร แล้วก็สินค้าที่จะขายบนเครื่อง โดยสินค้าที่จะขายบนเครื่องอะนะครับ เช่น ซูชิโมโนกาตาริ 2,000 เยน 236 ก็ไม่ได้แพงมากนะเธอ รวมน้ำ แล้วก็มีเป็นข้าวกล่องเป็นเบนโตะเซตนะครับ อยู่ที่ 1,500 เยน อ่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม โดยเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกมาเลย เป็นเครื่องดื่มของดีของเด่นของแต่ละเมืองของญี่ปุ่นมา อ่ะ ถูกใจใครหลายคนก็ลองไปใช้บริการได้นะ Air Japan เดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนกัน แต่เล็งอยู่ไม่รู้จะไปช่วงไหนดี อาจจะหลังเมษาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ไปมีนาเลย